กราบสบายดีและสวัสดี FC เบอร์สุขุสุคน บ่ว่าจะเป็นพี่น้องพังลาวหรือว่าพี่น้องกับพังไทย หรือว่าต่างประเทศเนาะ สาวลัดดาก็ขอกราบสบายดี เข้าสู่ช่องสาวลัดดาอีกแล้วมื้อนี้พี่น้อง ก็อยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้เนาะ โดยก็สิมาเกี่ยวข้าวพี่น้องเอ้ย <laughs> อันนี้สิเป็นนาอีกท่งหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นท่งนาของแม่เฮาเนาะพี่น้องเอ้ย โดยก็ข้าวก็สิบ่งามปานใดพี่น้องเอ้ย ท่งนี้กันเนาะ ก็ไฮ่นาก็บ่ได้หลายนะพี่น้องเอ้ย ก็สิมี เดี๋ยวเฮาสิให้เบิ่งเนาะ สิมีหม่องนี้พี่น้อง ก็คือไฮ่แรกเลยเนาะ ไฮ่นี่พี่น้อง แล้วก็สิยาวขึ้นไปจนฮอดพู้นพี่น้อง ฮอดเฮือน ฮอดเฮือนตัวนั้นพี่น้อง เห็นต้นมะขามตรงนั้นบ่ เห็นต้นมะขามบ่พี่น้อง ตรงมือสาวลัดดาซี้นี่พี่น้อง <laughs> อันนั้นคือจะเป็นเฮือนเนาะ เฮือนของสาวลัดดาอีกหลังหนึ่งพี่น้องเอ้ย ก็ตอนแรกเพิ่นก็ว่าจะเป็นเถียงนานั่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยปลูกเป็นเฮือนเลยซะเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็ยังบ่ทันแล้วเนาะ เฮือนของเฮากับพี่น้องเอ้ย นี่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเกี่ยวไฮ่นี่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย ผู้เดียวมื้อนี้พี่น้อง ดุยเดียวเลยมื้อนี้ <gasps> เอ้ยเนาะ จักสิแล้วหรือบ่แล้วพี่น้องเอ้ย แล้วบ่แล้วก็ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งเนาะ เบิดมื้อสิบ่แล้วบ่พี่น้องเอ้ย ไฮ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย <laughs> เด้ เข้ากับพี่น้องเอ้ย พู้นจนสุดพุ้นเนาะ เห็นอยู่บ่พี่น้อง เฮาก็เหลื่อมตาพี่น้องเอ้ย เห็นอยู่บ่เนาะ โดย ก็สิเป็นข้าวยังบ่ทันสุกได้พี่น้องเอ้ย สุกตอนนี้ก็สิมีอยู่ห้าไฮ่พี่น้องเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เทิงพุ้นพี่น้องเอ้ย อันนี้มันก็ยังบ่ทันได้แก่คักเนาะ โดยเฮาก็ตอนนี้เฮาก็มาเกี่ยวข้าวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย มื้อนี้นะ ดุยเดียวเลยพี่น้องเอ้ย ผู้ใดสิมาก็มาเด้อ <laughs> เกี่ยวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นอยู่ฮ่มต้นมะขามพี่น้องเอ้ยเนาะ เบิ่งเป็นสิวอีกแล้วพี่น้องเอ้ย สิวขึ้นอีกแล้ว สิวขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นอนดึกเนาะ <laughs> หลังจากที่เฮาบ่ได้นอนอันว่าไปงานแต่งของเอื้อยเฮานั่นแหละพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิมาเกี่ยวข้าวมื้อนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่ง อันนี้ก็สิเป็นข้าวอันอยากล่มเลยพี่น้องเอ้ย ลมแฮงเนาะ ลมแฮงข้าวก็เลยล่มพี่น้องเอ้ย บ่มีแฮงยืนเลยพี่น้อง สงสัยกินเหล้าเมากันจักนี่ก็ได้ <laughs> โอ้ บ่หยอกหัวเซม่วนซื่นนะพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิหาบ่อนอันว่าบ่อนปักพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็สิเกี่ยว สิไปเกี่ยวเสร็จก่อนพี่น้องเอ้ย สิไปเกี่ยวแต่พุ้นน่ะเนาะ หย่อมา เพราะว่าเฮาสิมาอยู่ฮ่มทางนี้หั้นนะพี่น้องเอ้ย โดย เบิ่งมัดผมพี่น้องเอ้ย เตรียมโตสิอันว่าสิลงมือแล้วพี่น้องเอ้ย เฮาก็ได้มาเกี่ยวผู้เดียวพี่น้องเอ้ย พ่อแม่เพิ่นก็ยังอยู่นาอีกท่งหนึ่งอยู่เนาะ เพิ่นก็ยังบ่ทันมาพี่น้องเอ้ย นี่ก็สิเป็นเกี่ยวของเฮาพี่น้องเบิ่ง มีชื่อคักแน่เลยพี่น้อง ชื่อของสาวลัดดาเองพี่น้องเอ้ย อย่ามันดงกันนะพี่น้องเอ้ย ตอนแรกมันมีเกี่ยวหลายคนเนาะ เพราะว่ามีน้องนำพี่น้อง ปีที่แล้วเนาะ มีน้องสาวมาเกี่ยวนำเนาะพี่น้อง เพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทยแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิมีแต่สาวลัดดาแหละพี่ว่าอยู่ผู้เดียวอยู่บ้านเนี่ยพี่น้องเอ้ย <laughs> พี่บ้าอยู่ผู้เดียวอยู่บ้านนะพี่น้องเบิ่งขากล้องเขาลูกพี่น้องขากล้องเขาก็คือลำเสียมเลยพี่น้องเลย <laughs> เออ จังแมนเนาะ บ่มีมะขามบ่ว่าสิได้กินส้มตอนเที่ยงเนี่ยพี่น้องเลยมีแต่ต้นบ่มีหมากเบิ่งบ่คือหน้าตัวนั้นเนาะ หน้าตัวนั้นน่ะมันมีหมากพี่น้องเลย โอเคพี่น้องเลยอยู่บ่ไรไอห้างเนี่ยสิเสียเวลาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเนาะตอนนี้ก็แดดกำลังสิเริ่มมาพี่น้องเลย ก็น่าสิบ่ได้ยินเสียงของสารดาในสักหน่อยเนาะเพราะว่ามันก็ลมอยากลมๆในสักหน่อยพี่น้องมันนี่ก็จักสิมีลมจักสิมีแดดแห้งเนาะสงสัยยันตะแดดแห้งพี่น้องเลย <laughs> โอ้ยโอ้ยเบิ่งน้ำกะ อันนี้ถุงเขาพี่น้องเลย ถุงเขาเอาลงมานำพี่น้องมีโทรศัพท์อีกเครื่องหนึงเนาะ เบิ่งน้ำพี่น้อง น้ำต้มเขาเนาะ ไข่คือน้ำมันนี่พี่น้องไอ้พุ่นนะ น้ำมันแท้ไปจักกู <laughs> จะว่าน้ำมันกับไผสิฮู้เนาะพี่น้องไปรักอันว่าเขาเจ้าไปรักดินใส่กับไผสิฮู้เนาะ บ่หยอกบ่หยอกพี่น้องเลยน้ำต้ม ต้นหญ้าเนาะหญ้าต้นหญ้าแพรกพี่น้องเลยเอ้ยแม่นบ่วะ จักต้นหญ้ายังดื่มเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ยสิหาแนวมัดขากล้องกับพี่น้องเลย ตอกเฮา <laughs> เตรียมพร้อมเลยพี่น้องเอ้ย มาลุยกันเลยไอ้ชีได้ซำใดพี่น้องเอ้ยได้ซำใดเอาซำนั้นเนาะบัดนี้เนาะโดยกันน่ะสิบ่ได้เอาบันให้ดอกพี่น้องเอ้ย เฮาก็เกี่ยวผู้เดียวแน่นะสารดาก็เกี่ยวข้าวบ่ค่อยไหวนะพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งมาส้มกันเลยเนาะว่าสิเฮาสิเกี่ยวแล้วบ่พี่น้องเอ้ยเนาะโดย กำลังแปลงร่างพี่น้องเอ้ย <laughs> กำลังแปลงร่างไงนี่ แปลงร่างพี่น้องเอ้ยจะเป็นอันว่าสไปเดอร์แมนนะพี่น้องไอ้บัดนี้ กำลังแปลงร่างเนาะกำลังแปลงร่าง กำลังแปลงร่างเป็นสไปเดอร์แมน <laughs> ไปลุยกันเลยพี่น้องกันปุ๊ไปเริ่มต้นตั้งแต่ผุนมาเนาะโดย ลุยเดียวเลยพี่น้องเลย บ่ค่อยงามปานใดพี่น้องเนาะน่ะ <laughs> ยอดเลยพี่น้องเลยมันเนี่ย ดูผู้เดียวเลยก็เป็น พี่น้องเลย สุดให้เลยพวก ปูดไปจะฮอดปุ่นนะ อึ๊บ ผมมีขากล้อง บ่ได้สอบเลยพี่น้องเลยเพราะว่าเฮาสิปั่นเครื่องใหญ่เนาะเฮาก็เลยบ่ได้สอบ มาเริ่มมาเริ่มผู้ใดสิพามากับมาแล้วพี่น้องเลย <laughs> เข้ากระแล่นเอาพี่น้องเอ้ยเข้าบ่งามมือเกี่ยวแล่นเอาเนาะ <laughs> โอเคพี่น้องเอ้ยเฮาสิขอโตเกี่ยวเข้าก่อนเนาะเดี๋ยวเฮาสิมาให้เบิ่งตอนเฮาเกี่ยวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ว่าเฮาสิเกี่ยวแล้วบ่มื้อนี้พี่น้องเนาะ <laughs> สารดาว่าย่านแต่บ่แล้วหลายกลัวพี่น้องเอ้ยย่านกะสิแล้วกะช่วงค่ำๆพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย ให้เดียวกุ้มมือเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> มาผู้ใดหรือเราผู้ใดสิพามาก็มาเลยถ้าผู้ใดบ้างก็มาเกี่ยวซอยนะพี่น้องเอ้ย มา อย่าว่าอะไรไอายห้างพี่น้องเลยให้มาเบิ่งตอนเฮาสิ ถ่ายจบอันมาตอนจบถ่ายพี่น้องเลยเนาะ <laughs> โอเคพี่น้องเลย กะโอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮากะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลย ก็ตอนนี้ก็บ่ฮู้ว่าเวลาจักโมงเดี๋ยวพี่น้องก็เบิ่งเวลาก่อนเด้อ ใส่บัดนี้ <laughs> เดือนก็บ่ลงมา อยู่ใส่บุ จักเวลาจักเท่าไหร่แล้วพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิเบิ่งกันเนาะเฮาสิเบิ่งเครื่องนี้พี่น้องเฮาเลื่อนเครื่องนำบ่ได้เนาะ บ่ายโมงพี่น้องบ่ายโมง23 นาทีเนาะหรือว่า23 นาทีพี่น้องเลย บ่ายโมง23 นาทีตอนนั้นเฮาเปิดกล้องตอนนั้น9 โมงพี่น้องเลยเนาะ9 โมงเอ้ย10 โมงนะพี่น้อง10 โมงเนาะเฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยบัดนี้ <laughs> โอ้ จนเสร็จพี่น้องเอ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้องเลย ฮ้อนเอาหลายวันนี้เนาะ ก็ตอนนี้ก็ยังเด็ดอยู่พี่น้องเอ้ยเบิ่งกา อัน มันมีก็คือว่าลายอยู่แต่ว่ามันคือฮ้อนแดดเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เฮาก็จะขอโตขึ้นไปกินข้าวกินน้ำเลยพี่น้องเลยเฮาก็แล้วไปแล้วให้หนึ่งเนาะ แล้วบ่ฮู้ว่าตอนแดงเฮาสิลงมาเกี่ยวจักสิขึ้นไปเกี่ยวทางเทิงพุ่นบ่พี่น้องเนาะพุ่น ทางเทิงพุ่นเนาะสองไห้แล้วก็ทางดุมพี่สองไห้พี่น้องเลย ทางดุมมันไห้ยาวนะพี่น้องเฮาเกี่ยวนั่นแล้วเฮาสิขึ้นไปเกี่ยวไห้เทิงไห้เทิงมันน้อยกว่านะ <laughs> โดย ก็โอเคพี่น้องเนาะก็ระหว่างคลิปนี้เฮาก็จะขอโตลาพี่ลาน้องไปแล้วจะขอจบคลิปไปแล้วเนาะไปหากินข้าวกินน้ำกันพี่น้องเลย เงินแต่เงินแตนก็เป็นบ่ายโมงบ่ายนั่นแหละเนาะเฮาท้องเฮาก็ห้องกองแอกกองแอกอยู่พี่น้องก็อยากกินข้าว <laughs> โดย ก็โอเคพี่น้องอย่าว่าไรไอห้างเนาะเฮาก็จะขอโตไปแล้วก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีหมู่เพื่อน FC เบิร์ดสุขุสุคน ว่าจะเป็นพี่น้องพังลาวหรือว่าพี่น้องทางพังไทยหรือว่าต่างประเทศเนาะสาวดาก็ขอกราบสบายดี